นักเรียนคะ วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนออกไปสำรวจสิ่งมีชีวิตรอบๆบริเวณโรงเรียนเราว่ามีอะไรบ้าง แล้วให้เราจดบันทึกใส่สมุดนะคะ แล้วก็เอามาส่งคุณครู คุณครูจะให้เวลาประมาณ ห้า นาที อ่าเริ่มเลยค่ะ ต้นอะไรลูก ต้นวาสนา
ต้นวาสนา วาสนา นี่ต้นอะไร นี่คือต้นหมาก พวกเราบันทึก นี่ต้นอะไร นี่คือต้นมะขามเทศ เอาพวกเราบันทึก นี่ต้นอะไร มันคือต้นไทร เอาพวกเราบันทึก นี่ต้นอะไรเพื่อนๆ นี่คือต้นจำปา พวกเราบันทึก
สาม
ต้นอะไร ต้นหอมสลัด
หอม
ผักบุ้ง
ผัก
แม่ฉันเคยปลูก
กระถิน
อาทิ ตย์ เออใช่มอนเบอรี่ไหม ใช่ใช่บ้านฉันมี นี่คือต้นอะไร นี่คือต้นตะไคร้บันทึก เธอเธอดอกอะไรสวยจัง เอาก็ ก็ต้นทองอุไรไง ว่าเรารีบบันทึก
อ่านักเรียนคะ หลังจากที่นักเรียนได้ออกไปสำรวจข้างนอกแล้ว นักเรียนเจอต้นอะไรบ้าง
ผมเจอต้น ทอง วาวาสนา แล้วก็ต้นหมาก
ต้นหมากอ่ะออกัสเหรอลูก
ผม ผมเจอต้นมะขามเทศและต้นต้นดอกจำปา
อ่าหนูล่ะคะ
ผมเจอต้นผักบุ้งและต้นผักหวาน
อ่าหนูล่ะลูก
ผมเจอผัก
เจออะไรอีกไหนใคร
เจอตะไคร้
อ่าเก่งมากเลยคุณทีนี้
แล้วก็ต้นทองอุไร
อืมทองอุไรด้วยใช่ไหมคะแล้วคุณครูจะถามต่อไปนะอ่าฟังคำถามดีๆนะ หนูคิดว่าต้นอะไรที่มันสามารถทานได้
ต้นตะไคร้
อ่าตะไคร้อะไรอีกลูก
ต้น ต้น สลัด
อ่าผักสลัดอะไรอีกลูก
ผักบุ้ง
ผักบุ้งอะไรอีกคะ
ผักหอม
ผักหอมอะไรอีกลูก
อากาศ
ผักกาดอ่ามีอะไรอีกไหม
กระถิน
อ่าถูกต้องเก่งมากเลยอ่าแล้วอะไรที่มันทานไม่ได้
ดอก
ดอกอะไรลูก
ต้นทองอุไร
อ่ามีอะไรอีกไหมคะ
ต้นหมาก
ต้นหมากอ่าเก่งมากเลย นักเรียนคิดว่าพืชชนิดใดที่ทานได้แล้วก็มีกลิ่นหอม
ผักหอม
อะไรอีกลูก
ผัก ชี
ชีอะไรอีกคะ
ตะไคร้ คุณครูครับทำไมตะไคร้บ้านผมมันไม่เป็นแบบนี้
อ่ะมันเป็นแบบไหนลูก
มันเป็นแค่นี้
มัน มันยาวใช่ไหมมันจะต้นใหญ่ต้นยาว
ผมอยากรู้ว่าตะไคร้ทำอะไรได้บ้าง
เมื่อเราได้เราได้สิ่งที่เราสนใจอยากจะศึกษาแล้วคุณครูแอนจะให้นักเรียนแบ่งกลุ่มตามความสนใจนะคะ อ่าให้แบ่งกลุ่มกลุ่มละเท่าไหร่นะกลุ่มละสองคนอ่ะเริ่มเลยลูกไปจัดการเลยอ่าเริ่ม
เมื่อสอง
เรียนคาดคะเนคาดเดาว่าเอ๊ะส่วนประกอบของตะไคร้น่ะมีอะไรบ้างแล้วก็เขียนใส่กระดาษไว้นะคะ ได้ไหมคะอันนี้จะเป็นกลุ่มที่เท่าไหร่ดีนะ ไหนไหนใครจะเลือกเป็นกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่สองอันนี้กลุ่มอ่าอันนี้กลุ่มที่หนึ่งอันนี้กลุ่มที่
สอง
อ่าค่ะเขียนเลยลูกส่วนประกอบของตะไคร้มีอะไรบ้างศึกษาอ่า
ไม่งาน ส่วนประกอบของตะไคร้ที่ เฮ้คุณ
อ่าเสร็จหรือยังคะ
แล้ว
เสร็จแล้วคุณครูจะมีกระดาษชาร์ตให้นะคะให้เด็กๆเขียนใส่กระดาษชาร์ตแล้วก็ให้นำเสนอนะลูก อ่ะนักเรียนกระดาษ เอาไปทำอยู่ข้างล่างก็ได้นะ
สวัสดีค่ะ พ่อค่ะสวัสดีค่ะ
อ่ะ
ใบ ราก ใบ ลำต้น รากใบ กาบใบ เง่า ดอก ผล
อ่าอันนี้ก็จะเป็นการคาดคะเนคำตอบของเด็กๆนะคะอ่ากลุ่มที่หนึ่งก็จะอ่าเขาบอกว่ามีกาบใบ รากลำต้นมีใบ กลุ่มที่สองมีอะไรบ้างนะ ราก
มีรา กใบ
ใบ กาบใบ
กาบใบ
เง่าแล้วก็
เงา ดอกผล
อ่า พอเด็กๆคาดคะเนเสร็จแล้วคุณครูจะให้เด็กๆอ่าหาคำตอบนะคะ นักเรียนมีวิธีการหาส่วนประกอบของตะไคร้อย่างไรบ้าง ไปหา
ผมจะไปถามพ่อแม่ครับ ผมจะไปหาในอินเทอร์เน็ตครับ ผมจะไปถามพี่ๆครับ ผมจะไปเอาตะไคร้ไปหาคุณที่บ้านครับ
อ๋อค่ะ
ของอะไรบ้าง
อ่าเดี๋ยวตาจะบอก อันที่เห็นเป็นเส้นเส้นนั่นคือราก รากอันนี้เง่าของมันเง่าราก ต่อไปก็เป็นกาบ กาบใบ นี่ลำต้น นี่เป็นแกนแน่นๆเนี่ยนะลำต้น อันนี้เป็นนี่มันเขียวๆเนี่ยบาดมือคนได้เนี่ยคือใบ ใบเนาะสรุปแล้วก็มีมันยังไม่มีดอกนะมันจะมีดอกด้วย ถ้ามันแก่มากๆ
มาพวกเรามาสรุปกันหลังจากที่นักเรียนได้ไปถามคุณพ่อคุณแม่ อ่าแล้วก็ไปไปดูต้นตะไคร้มาเรามาสรุปกันนะลูกนะ
เดี๋ยวผมจะเป็นคน บอกเอง ได้ได้ เดี๋ยวเราจะเป็นคนวาดเอง
อ่ะ
ได้เดี๋ยวเราจะบอกส่วนประกอบให้นะ
อ่ะลงมือกันเลย
ลาก
อ่าลาก
เย้ เสร็จแล้ว
อ่ะ นักเรียนคะทีนี้เรามาสรุปนะคะส่วนประกอบของตะไคร้มีอะไรบ้างอ่ะสรุปลูกมีอะไรคะเริ่มต้นจากอ่ะราก
มีรากราก ราก
หัวเง่า
หัวเงา
อันนี้เขาเรียกว่าโคนใบ
ใบ
อ่ะขยับขึ้นไปก็จะเป็นลำต้นนะคะที่มันอยู่ข้างใน้อ่ะมีกาบใบ
ลำลำต น แล้วก็ ใบ
อะไรอีก
แล้วก็ใบ
อ่า
แล้วก็ดอก
อ่า
แล้วก็ผล
อ่า
ครูครับผมผมอยากรู้ว่าตะไคร้ทำอะไรได้บ้าง
อืมแล้วนักเรียนคิดว่านักเรียนจะไปหาคำตอบด้วยวิธีใดบ้างล่ะลูก
ผมจะไปหาในอินเทอร์เน็ต
อืมนอกจากในอินเทอร์เน็ตแล้วมีอะไรอีกคะที่จะจะจะช่วยให้เราหาคำตอบได้
ทำเทียนไล่
อ่าไปถามคุณครูได้ไหม
ได้
อ่าไปถามคุณครูห้องอื่น ได้ไหม อ่า ที่นักเรียนได้ไปหาคำตอบว่าตะไคร้น่ะใช้ทำอะไรได้บ้างเราก็จะสรุปได้ สามสี่อย่างใช่ไหมคะอ่ะหนึ่งอะไรคะที่นักเรียน
หนึ่งนำไปประกอบอาหาร สอง ทำเทียนไล่
ทำเทียนไล่
ยุง
สาม
สาม
สกัด
สกัด
น้ำมันหอมละเห
น้ำมันหอมระเห ย
ย
อ่าเด็กๆอยากทำอะไรบ้างคะ
ผมอยากทำน้ำตะไคร้ครับ ผมอยากทำเทียนไล่ยุง
อ่าแล้วเราเราไปลองทำกันเลยดีไหม เอ๊ะแล้วแล้วพวกเราอยากทำอะไรบ้างคะ
ทำน้ำตะไคร้ครับ ทำเทียนไล่ยุง
อ่างั้นพวกเราก็ไปทำกันเลย
เย้
จากที่เราได้ไปถามคุณพ่อคุณแม่หลังจากที่เราได้ไปศึกษาในอินเทอร์เน็ตว่าน้ำตะไคร้เนี่ยทำยังไงบ้างทีนี้คุณครูจะให้นักเรียนลองทำน้ำตะไคร้เองดีไหมคะ อ่าเริ่มเลยใส่อะไรบ้างอันดับแรก
ใส่ตะไคร้
ใส่ตะไคร้
อ่าเราจะใส่น้ำตะไคร้เราจะใส่ตะไคร้เลยได้ไหมคะ
ได้
เราต้องรออะไรก่อน
รอน้ำเดือด
อ่ารอน้ำเดือดแล้วก็ทำยังไงต่อลูก
เอาตะไคร้ใส่ลงไป
อ่าใครจะทำอ่ะ เชิญลูก อ่ารอน้ำเดือดน้ำเดือดแล้วก็ หยิบตะไคร้ลงไปเลยใส่ลงไปเลย ระวังร้อนนะลูก แล้วก็ปิดฝาไว้อ่าประมาณกี่นาทีดีนะ ประมาณกี่นาทีดีลูก
หนึ่งร้อยสามสิบนาที
สามสิบยี่สิบนาทีตาม
น้ำเดือดก็พอเลย
อ่าครบยี่สิบนาทีแล้ว
โอ้
โอ้
ยหอมจัง
ย สีมันเปลี่ยนไหมลูก
เปลี่ยน
อ่ามันเปลี่ยนเป็นสีอะไร
เหลือง
อ่าน้ำมันเริ่มมีสีเหลืองสีเขียวนิดนึงใช่ไหมคะอ่าทีนี้เราก็ทำยังไงนะคุณพ่อคุณแม่บอกว่ายังไงในอินเทอร์เน็ตว่ายังไง
ใช่ ให้กิน
อ่าให้อะไรนะคะ
ให้
ให้กี้อ่าอะไรออก
กิน ตะไคร้
อ่าใครจะเป็นคนทำ
ผ ม
อ่า หนึ่งคนอ่ะคีบออกเนี่ยหรือว่าจะให้คุณครูแอนช่วย อ่าผมขอ ตรงนี้ก็ได้ เบาๆนะเดี๋ยวมันกระเด็นใส่เพื่อน แล้วทำยังไงต่อไปคะทีนี้
ใส่
ใส่อะไรใส่น้ำตาลอ่าใครจะเป็นคนใส่
ใส่น้ำตาล
อ่าให้เพื่อนด้วยอ่ะ ใส่เลยลูก
ถึงคือบอก
ใส่เลย
บอกเนาะ แม่งเบิ่งเกลือ
ใส่เยอะไหม อ่าตามต้องการเลย
โอ๊ตเอาเยอะเลย อืมเดี๋ยวว่าได้เดี๋ยวกูด แล้วผมกินอะไร
เดียวเดี๋ยวนะพ่อ
ผมขอคน
ค่อยๆคนนะ หอมไหมคะนักเรียน
หอม
หอม มันแก้อะไรนะน้ำตะไคร้เนี่ย
แก้
แก้ แก้ร้อนใน
แก้โรคเบาหวาน
อ่าแก้โรคเบาหวานแก้ร้อนในกระหายน้ำด้วยได้ไหม
ได
อ่า
้
เห็นไหมสีมันเปลี่ยน
เปลี่ยนแล้ว
เป็นไหมคะสีอะไร
เป็นสีเหลืองเป็นสีเหลือง
อ่าสีเหลือง
มันแค่ทันสีเหลือง สีเหลือง เพราะมันใส่น้ำตาลเข้าไป
ไหนใครอยากชิม
ของ ผม
เด็กๆคิดว่าหวานหรือยัง
หวาน
ไหนใครจะชิมอ่ะเป่าก่อนนะลูก เป่าก่อนนะเป่าก่อนนะเป่าเป่าก่อนนะ
อยากชิมกัน
อร่อยไหม
หวาน
อร่อยไหม
อร่อย
ได้หรือยังทีนี้
ได้รู้กินบ้างหวาน พ่อไหมล่ะ
ค่ะ หลังจากที่เราได้น้ำตะไคร้เสร็จแล้วเนี่ยเด็กๆคิดว่าเออที่เรา เราทำอะไรได้อีกคะลูก
ทำเทียนไล่ยุ
อ่าต่อไปเราจะทำเทียนไล่ยุงกันนะคะ
ง ต่อเทียนขาว
อ่าอุปกรณ์มีอะไรบ้างคะ
หนึ่งพาราฟีน
สอง
แม่พิมพ์
แม่พิมพ์สามแก้วละลาย
สามแก้วละลายพาราฟีนสี่
สี่หม้อต้มน้ำให้เดือด
หม้อ ต้มน้ำให้เดือด
ห้า
อะไรลูก
ไส้เทียน
แล้วก็
ห
หกหก
กตะไคร้
ตะไคร้
ตะไคร้หอม
หอม
ที่พวกเราไปนำไปตากแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็เอามาหั่นหั่นหั่นทำ
ใช่ ใช่
อ่าเริ่มแรกเลยค่ะอ่าคุณครูขออ่ะ อ่ะพี่ออกัสนะคะพี่ออกัสหยิบพาราฟินใส่ในแก้วค่ะลูก อ่ะช่วยกันก็ได้นะคะ พี่โอ๊ตอ่ะบอก อ่ะพ่อก่อนก็ได้ลูก จากนั้นก็ นำมาต้ม
ให้เดือด
อ่ารอให้มัน
เดือ
ละลายรอให้มัน
ด
อ่ะเด็กๆคะเด็กๆลองมาสังเกตดูซิว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลง
มันละลาย
เริ่มละลายแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่าเริ่มละลายแล้ว
อูหูบน ซันเลย
อ่ะมีใครอยากคนไหม
อย่า
มีคนเลยลูก
ติดกัน
อ่าขณะที่เราทดลองเด็กๆก็ต้องระวังด้วยนะคะ เพราะว่าการทดลองนี้น่ะใช้ความร้อน มันอาจจะโดนกระเด็นขึ้นมาโดนมือเราก็ได้ เราต้องใช้ความระมัดระวังนะคะอ่ะแล้วเราก็สังเกตดูการเปลี่ยนแปลงที่ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ละ ละลาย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 
อ่าเริ่มอะไรลูกเริ่มละลายหรือยัง อ่าเริ่มละลาย
มันเริ่มละลาย
เริ่มละลายแล้วใช่ไหมคะ
ละลาย
เดี๋ยวรอให้มันละลายหมดแล้วค่อยเอาผงตะไคร้ลงมานะคะอ่าลงใส่ อ่าพอพาราฟินละลายหมดแล้วเราก็ใส่อะไรลูก
ใส่ตะไคร้หอม
ตะไคร้หอมอ่าตะไคร้หอมตะไคร้แห้งที่เราบดวันนั้นใช่ไหมคะ
ใช
อ่าแล้วก็ค่อยๆคนให้มันเข้ากัน
่
อ่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมคะ
มี
มี มีได้กลิ่นอะไรไหมหอม
ดาว
หอมมากไหมลูก
หอม มาก เขียวมันติดกันนะ
เป็นยังไงหอมไหม
หอม
อ่าต้มสักครู่แล้วเราก็เอาไปเทนะ อ่าตอนเทเด็กๆก็ต้องระวังนะลูก
แล้วคือ
อ่าเดี๋ยวคุณครูเทเองเพราะว่ามันมันร้อนนะลูก อ่าได้ที่หรือยังเด็กๆคิดว่าได้ที่หรือยังคะได้แล้ว
ได้แล้ว
อ่าได้แล้ว ได้แล้วอาจจะปิดไฟ
แป้งความหล่อมันยังมีอยู่หรอ คุณเหลว ไปเศร้านี่หรอก เฮ้ยมันยังมีอยู่หรอก
หอมไหม
หอม
อ่า ขั้นตอนการเทก็ต้องระวังนะคะลูก อ่า จึ๊บ
หืมขอเจ้าอ้วน นี่มันก็เป็นสีขาว สีม่วงด้วยล่ะ เออ
เราต้องรอให้มันเซ็ตตัวก่อนใช่ไหมคะ แล้วเราค่อยอะไรคะ
ใช่
ปักอะไรลงไป
ปากอันนี
ปักไส้เทีย้น ปักไส้เทียน
เป็น เป็นสี เป็นสีม่วงแต่ว่าตรงที่มันเป็นสีขาว แต่ไม่ได้เป็นสีเขียว อืม
เดี๋ยวรอให้มันเซ็ตตัวก่อน
นี่ไง นี่ไง แข็งแล้ว
อ่ะลองก้มลองลองดูลองดูสิลูก อ่าแสดงว่ามันเริ่มแข็งแล้วนะนี่ ถ้ามันยังไม่แข็งแต่ถ้าเราปักไส้เทียนมันจะเป็นยังไงลูก
มันจะล้ม
อ่าไส้เทียนมันอาจจะล้มใช่ไหมคะ
ใช่
เราต้องรอให้มันเย็นก่อนใช่ไหมแล้วพวกเรารู้ได้ยังไงว่ามันแข็งแล้วลูก
เพราะมันเป็นสีขุ่นแล้วครับ
อ่าจากที่มันเป็นใสๆแล้วมันก็กลายเป็นสีขุ่นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
รออีกสักหน่อยแล้วค่อยตักไส้เทียนลงไปนะลูก แสดงว่าข้างล่างมันก็มันเย็นขึ้นมาหรือเปล่าลูก
เย็นครับ ไม่มี ครับ วันนี้ผมจะมาโชว์ วิธี การทำน้ำตะไคร้ครับ อุปกรณ์คือ หนึ่ง ตะไคร้สองน้ำสามน้ำตาลสี่เกลือ ต่อไปผมจะบอกวิธีการทำน้ำตะไคร้ครับใส่ตะไคร้ลงไปในน้ำเดือดสามรอให้ น้ำเปลี่ยนเป็นสีเหลืองแล้วเอาตะไคร้ออกสี่ใส่น้ำตาลลงไปในหม้อเดือดแล้วใส่เกลือเล็กน้อย ห้า ชิมรสตามก็ชอบแล้วเสิร์ฟได้เลยครับ สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสรุปวิธีการทำเทียนหอมครับอุปกรณ์คือ หนึ่งคาราฟีน สองไส้เทียน สามผงตะไคร้หอม สี่แม่พิมพ์ วิธีการทำหนึ่งต้มน้ำให้เดือด สองนำพาราฟีนใส่ถ้วยคน คนให้ละลาย สามเมื่อพาราฟีนละลายใส่ผงตะไคร้ลงไป สี่เทพาราฟีน ลงในแม่พิมพ์ รอให้เย็นตักไส้เทียนลงไป ขอบคุณครับ เทียนหอมของพวกเราครับ